สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ยี่สิบสองนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมวันละสองคลิปสองรอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้ามีวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะวันละสองรอบนะรอบเช้าก็คือรอบนี้นะครับเก้าโมงครึ่งนะออกผลนะครับรอบบ่ายก็บ่ายโมงตรงนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขออภัยด้วยนะครับหลุดทั้งวันเลยนะวันศุกร์ที่แล้วเนาะหลุดเช้าบ่ายเลยสองรอบเลยวันนี้ก็ขอให้เดินดีนะครับเดินดีแต่ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่าหุ้นนิเคอิมันมันมัน มันแปลกๆอ่ะช่วงนี้ มันเกี่ยวข้องกับสงครามด้วยนะเกี่ยวข้องกับอะไรที่เขาทำอะไรกันอยู่นะครับเพราะว่าหุ้นมันก็เขาก็เทขายนะมันก็เลยทำให้ตัวเลขไม่นิ่งไม่แน่นอนนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับมันเกี่ยวพันกันด้วยนะอ่าไม่ใช่ให้ไม่แม่นนะครับให้แม่นอยู่แต่มันไม่ออกตรงเองประมาณนี้นะครับ <laughs> ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับอืมขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแล้วกันนะครับอืมพิจารณาด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามันมันเคยแม่นเคยเข้าบ่อยๆมันก็จะเข้าบ่อยๆนะครับมันเป็นช่วงๆเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับอืมครับ อ่าครับตามนี้อ้าวเราก็มาชมกันเลยนะครับเช้านี้มีอะไรบ้างให้ชมกันนะครับ อืมครับวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์นะครับวันนี้นะวันแรกของสัปดาห์นะครับยิ่งระวังเลยเลยนะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์หยุดมันเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้มันจะเปิดตัวยังไงนะอ่าครับ วันนี้คือเช้านะครับเจ็ดแปดเก้าเลขสูงนะ อืม เลขสูงนะครับเจ็ดแปดเก้าคู่กันกับหนึ่งสองสามสี่นะครับถ้าเก้ามาตัวรองมาก็เก้าสองเก้าสามเก้าสี่นะครับเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ถ้าเจ็ดมาก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ไม่ใช่เอาใหม่ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งนะครับ เจ็ดสองแปดสองนะครับ เจ็ดสามแปดสามนะครับ เจ็ดสี่แปดสี่นะครับตามนี้นะมันจะเรียงกันตามนี้นะครับชวนชอบค่อยจัดนะครับ เด่นนะครับเด่นเจ็ดแปดเก้านะครับเน้นที่เจ็ดกับแปดนะ ส่วนเก้าเป็นตัวรองนะครับใครชอบตัวรองก็จัดไปตัวรองมันชอบมานะบอกไว้ก่อนนะให้ระมัดระวังด้วยตัวรองนี่นะครับตัวรองนะ ให้ให้เพ่งเล็งเอาเอาตัวรองไปพิจารณาก่อนว่างั้นเถอะนะ ส่วนฟันธงก็ขอฟันที่เจ็ดนะครับเลขคี่นะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินเนี่ยนะครับชุดวินเอาหนึ่งสองสามสี่นะครับไปวินกับอ่า เจ็ดแปดเก้านะอ่าเจ็ดแปดเก้านะครับตามนี้นะครับแปดเก้าครับ ตามนี้เลยนะครับ ชนชอบก็จัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับส่วนสายรูดสายวิ่งเน้นที่เจ็ดนะครับรองแปดนะ ส่วนเก้าเนี่ยเอาไปพิจารณาให้หนักๆเลยนะครับเพราะตัวรองมันชอบมานะเก้านะครับอาจจะเป็นแปดกับเก้าก็ได้ที่จะมานะไอ้เจ็ดตัวเน้นนี่มันมันมันไม่ค่อยจะอันนั้นเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับอ่ะจดเอาตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง รอบก่อนนั้นนะมันออกสามห้าสามห้าบนล่างเลยนะเห็นไหม ออกแบบแปลกๆมากเลยคนนี้เค ออกเบิ้ล ถ้าเกิดมันผิดปกติก็คือออกเบิ้ลออกหามออกอะไรก็ไม่รู้ออกที่เรามันเราไม่เคยเห็นนะอืม บ่เคยพ่อวันเถอะพูดง่ายๆ ตามนี้นะครับอืมอ่ะจดเอาให้ระมัดระวังด้วยช่วงนี้ครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่นะครับรอบบ่ายนะสำหรับรอบเช้าก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ